สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับน้องกาฟิวเสไทยนะครับ วันนี้น้องฟิวโอ้โห บอกเลยว่าให้ดูสต็อกรถเก๋งนะครับทุกคนนี่ ให้ดูสต็อกรถนะครับ ไม่ใช่เฉพาะรถเก๋งนะครับ ก็มีรถให้เลือกเยอะนะครับ ทุกคนตรงนี้เนาะก็วันนี้นะครับก็พามาให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ ก่อนจะอ่าให้อ่ารถลงมาเนาะเพราะว่ารถมันมีหลายสาขานะครับ ก็กำลังลงมาอีกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถครอบครัวรถกระบะนะครับ ก็มีให้เลือกอีกเยอะนะครับ ก็กำลังลงมาอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับ นี่ ก็รอลงมาเยอะนะครับ นี่ก็ไม่ว่าจะเป็นสี่ประตูยกสูงสี่ประตูตัวเตี้ย กระบะเข็บนะครับโตโยต้ามิซูบิชิอีซูซุนะครับ รถเก๋งก็โตโยต้านะครับฮอนด้าอ่าโตโยต้าฮอนด้าต่างๆนะครับ นี่ก็มีเยอะนะครับอัลติสวีออสแคมรี่นะครับยาริสอ่าก็มีรถให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย รถตู้หน้ายาวหน้าสั้น เกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาเวนจูรี่ตัวท็อปตัวธรรมดานะครับ มิวเอ็กฟอร์จูเนอร์อินโนวา เอช อาร์ วี มีให้เยอะนะครับ นี่ คันแรก คันแรกเป็น สี่ ประตู คันนี้เป็น สี่ ประตูยกสูงออโต้นะครับ นี่สวยๆเลยตัวท็อปสุดนะครับ ทุกคนตัวนี้ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เป็น สี่ ประตูออโต้ตัวท็อปสุดนะครับ ตัวนี้นะ สภาพสวยแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่ ในส่วนของแคปนะครับแคปคันนี้เป็น Revo Cab ตัวมิดนะแคปตัวมิดนะครับ ตัวนี้สองสี่มิดปี สองพันยี่สิบ ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ก็ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ไททันไททันนะครับทุกคนไททันปี สองพันยี่สิบสอง นะ ราคา สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ปีใหม่แล้วไม่หลักหมื่นด้วยนะคันนี้ ไม่หลักหมื่นด้วย คันต่อไปนะครับ นี่คันต่อไปก็ยาริสนะครับทุกคน เอ ที หนึ่งจุดสอง Entry ปี สองพันยี่สิบสอง ไม่หลักหมื่นไม่ สี่หมื่นสามพัน กิโลนะ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับ หกพัน กว่าบาทนะครับทุกคน คันนี้ Vios นะครับ Vios ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า Entry สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปี สองพันยี่สิบ ไม่แสนนิดๆนะครับทุกคนแสนเก้าพันนะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับ อ่า Vios ตัวรองท็อป Vios ตัวรองท็อปนะครับ ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวรองท็อปฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ตัวรองท็อป นี่โตโยต้าอัลติสนะครับโตโยต้าอัลติสตัวนี้นะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า โฉมใหม่นะครับ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ ตัวนี้อัลติสเหมือนกันนะครับ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบเก้า โฉมใหม่เหมือนกัน ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาท นี่ ตัวนี้นะครับก็ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคา ห้าแสนแปดพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน กว่าบาทเช่นกันนะครับ ตัวนี้ Civic นะครับ Civic ปี สองพันสิบหก ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับ Civic นะครับ สีดำสวยๆ แต่งแม็กนะครับ แต่งภายในนะ ตัวนี้ Civic ตัวต่อไปนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ปี ยี่สิบ นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ นี่ Camry Camry นะครับ ตัวนี้ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นแปด หมื่นเก้าพัน นะ ตัวนี้เป็นตัวไฮบริดด้วยนะครับ พรีเมียมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสวยๆเลยนะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สีดำ นี่ Accord Turbo นะครับ Accord Turbo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหกพัน นะครับ เจ็ด ปีนะ เจ็ด ปี ไฟ แอล อี ดี นะครับ สีดำ เป็น หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับ เอช อาร์ วี เอช อาร์ วี ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบแปด ไม่แปดหมื่น ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดถึงเก้าพัน บาทนะ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ มิว เอ็กซ์ นะครับ มิว เอ็กซ์ ราคา เก้าแสน นะครับ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปี ยี่สิบสอง สามจุดศูนย์ Ultimate นะ ตัวนี้ไม่หลักหมื่นนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นแปดพัน นะครับ หมื่นแปดพัน แล้วมีรถให้เลือกอีกเยอะนะครับ รถตู้นะครับ รถตู้ก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณหมื่น อ่า หมื่นหก นะครับ หกปี รถตู้หน้าสั้นนะครับ รถตู้หน้าสั้นผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหก พัน นะครับ หน้ายาวก็มีนะ หน้ายาวผ่อนประมาณ สองหมื่น นะครับ หกปี ฟรีดาวน์นะ กรณีฟรีดาวน์ มีไฟแนนซ์รองรับป้ายเหลืองให้ด้วย แล้วมีรถให้เลือกเยอะ D-Max ก็มีนะ นี่ D-Max Cab ผ่อนอยู่ประมาณ อ่า แปดพัน กว่าบาทนะ D-Max Cab ปี ยี่สิบสอง รถตอนเดียวตู้ทึบ ตอนเดียวโฟร์วีลนะครับ ตู้ทึบผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ เริ่มต้น ปี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับ รถตู้เย็นผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน รถตู้เย็น รถโฟร์วีลผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับ รถโฟร์วีล D-Max ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น รถดีอ่า รีโวนะครับ โฟร์วีลนะครับ D-Max ปี ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะ ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่น รถรีโวนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่น หมื่นสอง แต่งออฟโรดเรียบร้อยแล้วนะ นี่ เวนจูรี่นะครับ มีรถให้เลือกเยอะ มีรถให้เลือกอีกเยอะแยะมากมายนะ ใครสนใจติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ มีให้รถให้เลือกอีกเยอะแยะมากมายนะครับ มีรถให้เลือกอีกเยอะแยะมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็นรถตู้ รถครอบครัว รถเจ็ดที่นั่งนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ หรือว่าสนใจนะครับ ในส่วนของตัวรถตัวไหน สามารถติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ สภาพรถสวยแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่ ตัวรถรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะครับ รับประกันโครงสร้าง รับประกันตัวรถนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ เครดิตดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ร้านมีทั้งหมด สาม สาขานะครับ ร้านมีทั้งหมด สาม สาขานะครับ มีสาขาสุราษฎร์ธานีนะครับ มีสาขาสุราษฎร์ธานีนะครับ ตรงสี่แยกตาปาน อำเภอเมือง ตำบลมะขามเตี้ยนะครับ และก็สาขาสนามบินนะครับ และสาขากรุงเทพนะครับ อยู่ตรงหนองจอกมีนบุรีนะครับ ถนนมิตรไมตรีคูขวางเหนือนะครับ ก็รถนะครับ เครดิตดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ สามารถออกได้ทุกอาชีพเลยนะครับ ใครกำลังมองหาอยู่นะครับ หรือว่าสนใจในส่วนของตัวรถ ตัวไหนนะครับ ก็สามารถปรึกษาสอบถาม รายละเอียดเอกสารอาชีพประวัติเครดิตได้เลย ติดต่อได้เลย ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า หรือว่าแอดบ้านเขียวมาได้ อยู่จังหวัดไหนก็ออกรถกับน้องฟิลได้นะครับ มีรถให้เลือกอีกหลายตัวที่ยังไม่ได้จอดที่ร้าน ที่ยังไม่ได้จอดที่ร้านนะครับ ร้านจะมีหลายสาขานะครับ แล้วจอดรถหลายสาขา เคยอยากได้รถตัวไหนก็สามารถสอบถามคอมเมนต์พูดคุยนะครับ ทักทายรายละเอียดได้นะครับ ช่องทางบ้านฟ้าน้องฟิวนะครับค้นหาได้เลยนะครับ น้องกาฟิลเสไทยรถสวยสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ค้นหาได้เลยน้องกาฟิลเสไทยรถสวยเนาะ อ่า บ้านดำบ้านดำก็น้องฟิวน้องกาฟิลเสไทยรถสวยนะครับ น้องกาฟิลขายรถ เออ เคยมองหาอยู่นะ ก็มีรถให้เลือกอีกเยอะเลยนะครับ ของน้องฟิวรับประกันเครื่องยนต์นะครับ และเกียร์สูงสุดถึง สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ฟรีค่าแรงให้ตลอดอายุการใช้งาน รับประกันโครงสร้างนะครับ รับประกันตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วม ตัวรถมีผลตรวจโครงสร้างรถให้ดูด้วยนะ นี่ และเปิดมามากกว่า สามสิบ ปีแล้วนะครับ นี่ อยู่ตรงสี่แยกตาปานนะครับ ที่น้องฟิวถ่ายวิดีโออยู่ตอนนี้นะครับ สี่แยกตาปาน อำเภอเมือง ตำบลมะขามเตี้ย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ใครจะมาดูรถตัวจริงนะครับ ติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียด เอกสารอาชีพประวัติเครดิต กันได้เลย ช่วยดันทุกเคส ช่วยดันทุกเคสแน่นอนนะครับ อ่า มองหาอยู่นะครับ ก็สามารถสอบถามปรึกษารายละเอียด อาชีพประวัติเครดิตกันได้นะครับ รถสวยรถเกรด A นะครับ รถสวยเกรด A อ่าดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ดูคลิปย้อนหลังแล้วก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ มาดูคลิปย้อนหลังเนาะก็ติดต่อได้นะครับอ่าสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า ติดต่อสอบถามได้ว่าเออน้องฟิลมีรถอะไรบ้างนะครับอ่าถามมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะ น้องกาฟิลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คิดถึงรถยนต์มือสอง ไว้ใจเสไทยรถสวยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย